ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่สามสิบพฤษภาคม ถึงอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายน ก็เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับมีดาวเจ้าตัวของคุณเองอะไปลอยอยู่ในเรือนการงานนะครับคือดาวอาทิตย์ไปลอยอยู่ในเรือนการงานแล้วก็มีดาวอีกประมาณสี่ดวงไปอยู่ในเรือนสุภะซึ่งหมายถึงทางไกลหรือหมายถึงเรื่องของต่างประเทศ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินก็ไปลอยอยู่ในเรือนสุภะด้วยเช่นกันนั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดถ้าคุณทำธุรกิจการงานติดต่อกับชาวต่างชาติธุรกิจที่ต้องมีโพสเปกเป็นลูกค้าต่างชาติหรือมีการดีลงานกับคนต่างชาติมักจะได้รับความสำเร็จดีเป็นสัปดาห์แห่งการทุ่มเทการทำอะไรอย่างหนึ่งอย่างจริงจังแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่เหนื่อยชิบหายเลยครับของชาวลัคนาราศีสิงห์ ไปดูให้ดีนะครับสัปดาห์หน้าวันอังคารวันพุธวันพฤหัสศุกร์สี่วันนี้เหนื่อยเต็มๆนะเหนื่อยภาระเยอะต้องจัดการแก้ปัญหาและบางอย่างเป็นงานที่คุณต้องอาศัยทีมงานอาศัยคนอื่นด้วยมันก็ร่วมมือบ้างไม่ร่วมมือบ้างก็อยู่บนพื้นฐานที่คุณต้องทำให้มันสำเร็จก็ดูให้ดีครับอาจจะต้อง เอ่อมีอารมณ์เสียหรือหงุดหงิดอยู่บ้างจากเรื่องของงานตรงนี้วันจันทร์เป็นวันที่ไม่ดีนะครับแบดลักถือว่าโชคไม่ค่อยดีวันจันทร์ระวังสุขภาพระมัดระวังเรื่องอารมณ์หงุดหงิดระมัดระวังเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วก็เรื่องสุขภาพวันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์สี่วันนี้งานหนักภาระเยอะความรับผิดชอบมาเต็มๆวันเสาร์ก็ได้ชิวๆหนึ่งวันสบายๆหนึ่งวันนะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับเป็นวันที่คุณต้องระมัดระวังระวังอารมณ์ของตัวเองจะหงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายอยู่เหมือนกัน ดาวพฤหัสดาวอังคารและดาวเกตต่างไปอยู่ในเรือนมรณะทั้งสามดวงก็วันจันทร์นะครับขับรถขับราระมัดระวังนิดนึงเหตุผลเพราะว่าที่ต้องระวังเรื่องขับรถขับราและก็เรื่องสุขภาพเพราะว่าอะไรเพราะว่าทั้งดาวอังคารและดาวเสาร์ต่างก็ทำมุมปลายหอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ทั้งดาวอังคารและดาวเสาร์ต่างทำมุมปลายหอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์คุณต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายและการขับรถขับราสักนิดหนึ่งในสัปดาห์หน้านะครับ กลับมาที่เรื่องการเงินครับการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าคุณติดต่องานกับทางไกลหรือต่างประเทศชาวลัคนาราศีสิงห์ถ้าคุณจะเอาธุรกิจเอาการงานของคุณไปเชื่อมโยงกับระบบโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กสัปดาห์หน้านี้ถือเป็นสัปดาห์ที่เหมาะมากๆครับซินแสเชื่อว่าจะมีความสำเร็จเข้ามาอย่างแน่นอน ส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณมีความอ่อนไหวในเรื่องของความรักอย่างยิ่ง เป็นสัปดาห์ที่คุณมีความปรารถนาในเรื่องของทางเพศอย่างยิ่ง เป็นสัปดาห์ที่คุณมีความรู้สึกเหงาและว้าเหวยังไงชอบกลนะครับ ในสัปดาห์หน้านี้ชาวสิงห์ไปดูให้ดี ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าดาวความรักของคุณนั้นไปอยู่กับดาวอีกหลายดวง แปลความหมายได้ว่าน่าจะมีคนมานิยมชมชอบคุณหลายคน แต่จะมาจากเรื่องของเสน่ห์ เรื่องของกามารมณ์ เรื่องทางเพศซะส่วนใหญ่ คือง่ายๆคือมาชอบ ก็อยากจะเข้ามาใกล้ชิด อยากจะเข้ามาเอ่อมีอะไรกันนั่นเอง ดวงมันเด่นชัดขึ้นมาแบบนี้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก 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 หก
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล